ครับ กะสวัสดีคุณผู้ชมสู่ผู้สู่คนนะครับ กะบ่ได้พ้อกับช่องผมดนนะครับ ช่องบ่าวเกรียงอีสานอินเตอร์ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ผมฝึกงานนะครับ ก็เลยบ่ค่อยมีเวลาลงคลิป แล้วก็บ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดเกี่ยวกับคอนเทนต์หยังนะครับ ครับ สำหรับมื้อนี้ผมก็อยู่บ้านนะครับ มาฝึกงานอยู่บ้าน ก็สิพาพี่น้องไปชมสวนนะครับ สวนกล้วยที่ปลูกไว้ข้างเฮือนนี่ล่ะพี่น้อง เป็นช่วงหน้าฝนนะครับ กล้วยก็ถอกสนั่นนะครับพี่น้อง เฮาสิพาพี่น้องไปชมกล้วยต่างๆ กันนะครับ อยู่นำเฮือนนี่ล่ะครับ รอบๆ เฮือนครับพี่น้อง เฮาก็ไปเบิ่งกันเลยนะครับพี่น้อง บรรยากาศช่วงนี้ก็เขียวดีครับ เขียวดี ครับ นี่ล่ะสวนกล้วยข้างเฮือนนะครับ ช่วงนี้มันถอกสนั่นนะครับ มีกล้วยหลายพันธุ์ อันนี้หลักๆ นั่นจะปลูกน้ำว้านะครับพี่น้อง จะปลูกน้ำว้าเป็นหลักนะครับ เห็นบ่ครับ มันถอกสนั่น แล้วก็กล้วยน้ำว้านี่นะครับพี่น้อง มันสิเป็นกล้วยที่เป็นโรคง่ายนะครับ สังเกตจากต้นนี้ เขาเอิ้นว่าตายพายนะครับ ถ้าได้เป็นนี่ก็คือตัดถิ่มนะครับ ลูกมันนี่ก็ ถ้าแม่มันได้เป็น ลูกมันก็สิเป็นคือกันนะครับ นี่ต้นนี้ อนาคตนี่ต้นนี้ก็สิเป็นคือกันนะครับ ลูกมัน เพราะว่ามันมีเชื้อใจเน่าแล้วนะครับ เชื้อพาย หลายพันธุ์นะครับ หลายพันธุ์ หั้นก็สิเป็นกล้วย เขาเอิ้นว่ากล้วยอีเตาะนะครับนี่ ต้นมันก็สิเป็นแนวนี้นะครับ กล้วยอีเตาะ หน่อมันสิเป็น นี่เห็นบ่ กล้วยอีเตาะ อันนี้เขาเอิ้นกล้วยตำนวลนะครับ ต้นก็สิคล้ายๆ กล้วยอีเตาะ ได้กำลังเอามาปลูกปีแรกนะครับ เอาขอมาจากป้าข้างบ้านนะครับ ขอมาจากนำข้างบ้าน นี่แถวนี้สิเป็นน้ำว้าเบิดนะครับ ถอกสนั่นนะครับ ถอกสนั่น แถวมีแต่น้ำว้า เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งฝั่งทางเหนือนะครับ อันนี้ฝั่งทางตะเวนตกตินี่พี่น้อง นี่ที่ปลูกใหม่ก็มีครับ ช่วงนี้เป็น ผมมองว่าเป็นช่วงหน้าทองนะครับ ที่ถ้ามีโอกาสปลูกกะปลูกให้ได้ เพราะว่ามันเป็นหน้าฝนนะครับ หน้าทองครับ เห็นบ่ กล้วยน้ำว้านี่เป็นกล้วยที่หน่วยใหญ่นะครับ หน่วยใหญ่นะครับ จะแตกต่างจากกล้วยตีบ แต่กี้สิเป็นกล้วยตีบโบราณนะครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งทางเหนือนะครับ ทางนั้นสิเป็นทางตะเวนตก ไปเบิ่งกันเลย แถวนี้สิเป็น คือย่างฟ้าวแท้ <laughs> อ๋อ ถ่ายวิดีโอ ครับ ถ่ายสวน ครับนี่ก็สิเป็นอีกพันธุ์หนึ่งนะครับ อันนี้กล้วยไข่พัตตะบองนะครับ มันจะเป็นกล้วยหน่วยใหญ่ๆส้มๆนะครับ กล้วยไข่พันธุ์นี้ แก้วมังกรนั่นนี่เป็นแก้วมังกรสีชมพูนะครับ มันสิบ่มักจับปานใด บ่ค่อยจับนะครับ นี่ทิศเหนือนะครับ ข้างเฮือนนี่ผมปลูกให้เบิดนะครับ นี่ก็สิเป็นกล้วยไข่กำแพงเพชรนะครับ นี่ต้นนี้ ไข่กำแพงเพชร หน่วยมันก็สิกินแซ่บ โอ้ มีฮอดกะปอมนำครับ พี่น้องเบิ่ง กะปอม โอ้ย มาประกาศหยังยามนี่ แถวนี้ก็สิเป็นกล้วยเบิดนะครับ มีแต่กกไม้ที่ผมปลูกไว้ อันนี้ก็แอปเปิลนะครับ แอปเปิล มันสิบ่หลายส่ำอยู่นานะครับ แอปเปิล แบล็คเบอร์รี่อยู่นี่ก็ถางถิ่มแล้ว อันนี้ก็กล้วยตำนวล อันนี้ต้นพลัมนะครับ ไหนแดง ไหนแดงนะครับ นี่ต้นพลัมนี่ เห็นบ่ นี่ก็กล้วยไข่อีกหลายครับ ปลูกไว้หลาย ถ้าเฮาปลูกไว้ เฮาก็สิบ่อึดอยู่อึดกินนะครับ เดี๋ยวสิมาเบิ่งกกกล้วยไข่กำแพงเพชรที่มันถอกแล้วก็หน่วยใหญ่นำนะครับ อันนี้ก็กล้วยไข่กำแพงเพชรนะครับนี่ แต่ว่ามันบ่ทันตึงนะครับ นี่ก็สิเป็นกล้วยไข่คือกัน แล้วก็กกบักทุเรียนนะครับนี่ เบิ่งบักสีดา ถ้าบ่ห่อไว้ก็บ่ได้นะครับพี่น้อง นี่ มันปลูกใหม่นะครับ กำลังได้เดือนกว่า ทุเรียนหมอนทอง แล้วก็มีกล้วยเขียว กล้วยหอมเขียว แล้วก็ทุเรียนที่ปลูกได้ 2 ปี บักทุเรียนนี่ผมสิปลูกแบบว่าบ่ต้องใส่หยังนะครับ บ่ต้องใส่แบบพวกขี้ฝุ่น บ่ต้องใส่ปุ๋ย ให้ใส่แต่ขี้เถ้าไฟนะครับ นี่เห็นบ่ แตกใบงามดี เห็นบ่ เขียวดีนะ ทุเรียน 2 ปี ก็ทดลองปลูก อันนี้นี่กล้วยไข่ที่ผมว่านี่พี่น้อง เบิ่ง กล้วยไข่กำแพงเพชร นี่ครับ หน่วยใหญ่นะครับ กล้วยไข่กำแพงเพชร สิตัดอยู่นะครับ อีกบ่กี่มื้อนี่ละ รู้สึกว่ามันตึงแล้ว ครับ เบิ่ง หน่วยใหญ่ นี่ล่ะ ปลูกใส่ให้มันเบิดนะครับนี่ เขามีกกบักทุเรียนนำเบิ่ง นี่ก็ปลูกใหม่ นี่กล้วยหอมเขียวนี่พี่น้อง เป็นหลายๆ เด้ กล้วยอันนี้เป็นหลายแฮง ประมาณ 7-8 หวีพู้นแหล้วพี่น้อง ทางนั้นสิเป็นสวนกล้วยเบิดนะครับ อันนี้ก็กกบักชมพู่นะครับ ใหญ่ๆ นี่ ชมพู่แล้วก็ส้มโอทับทิมสยามที่มันเป็นใจสีแดงๆ หั้นนะพี่น้อง หลายแฮงนะครับ ปลูกไว้ นี่ก็กล้วยน้ำว้า ครับ เบิ่ง นี่ล่ะ ปลูกไว้จั่งบ่อึดอยู่อึดกิน มีแต่กล้วยพันธุ์ต่างๆ นะครับ นี่ เรียงกัน ครับ เบิ่ง อันนี้บ่หลายหวีซ้ำ นี่กล้วยไข่ กล้วยอีตอ ถ่ายวิดีโอ ถ่ายวิดีโอ
บักหุ่งเป็นน้ำหลาม
บักหุ่งเกิด สิไปถ่ายเอาบักหุ่งนำอยู่ นี่ล่ะ นี่นะครับ กกบักหุ่ง ยายไปขายของแม่ยายเขาเจ้าไปซื้อของ นี่ครับ หน่วยบักใหญ่หนึ่ง บักหุ่งเกิดเอง บ่ได้ปลูก หว่านมันก็เกิดเอง ห่าน กล้วยไข่ใหญ่แฮงนะครับ สิตัด อีกอาทิตย์หนึ่งมั้งจั่งสิตัด แถวนั้นก็ตัดไปหลายแล้วนะครับ กล้วย มันยังมีอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ใหญ่แฮงทางใต้ แต่ว่าบ่ไปดอก มันฮก นี่ตัดไปเบิดละ กล้วยที่มันถอก นี่ล่ะก็พาชมเพียงเท่านี้ เป็นจั่งใดแหน่พี่น้อง เห็นหลายบ่กกไม้อยู่บ้าน อยู่เฮือนผม ส่วนใหญ่จะเป็นกล้วยนะครับ ที่ปลูกไว้ กะมีโอกาสปลูกก็ปลูกไว้เด้อพี่น้อง จั่งบ่อึดอยู่อึดกิน โดยเฉพาะช่วงหน้าฝนครับ กะคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้เนาะพี่น้อง บ่ฮู้ว่าสิได้พ้อกันมื้อใดอีก เพราะว่าบ่ค่อยได้ถ่ายคลิปนะครับพี่น้อง ครับ กะเอาไว้ส่ำนี้ครับ แล้วเจอกันใหม่ครับพี่น้อง บ๊ายบายครับ